สวัสดีค่ะช่องตะวันรัศมีLifeStylesหลากหลายสาระน่ารู้และความบันเทิงนะคะวันนี้เรา อยู่ที่ตลาดเมืองสุรินทร์นะคะเก็บบรรยากาศยามเช้าความโกลาหลในตลาดเช้าสุรินทร์ให้กับทุกคนทุกท่านได้ชมกันนะคะ วันนี้วันที่8 มกราคม 8 กุมภาพันธ์ 2567 นะคะ เราให้ชมบรรยากาศตอนเช้าๆนะคะวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศกันเลยค่ะ อันนี้คือช่วงเช้าในตลาดสุรินทร์นะคะ ช่วงเช้า 7:30 น.นะคะ ก็จะ ประมาณนี้นะคะช่วงเช้าๆนะคะเพื่อที รถสองแถวยังไม่เข้านะคะช่วงนี้ คนเยอะนะคะช่วงนี้นะคะ เดินข้ามไปฝั่งนี้นะคะ อันนี้เขาก็จะมี สวัสดีค่ะกล่องเท่าไหร่คะนี่ กล่องละ30นะคะ เป็นก๋วยเตี๋ยวแห้งนะคะ5 บาทไม่ขาดมานะคะ ของแห้ง กล่อง30นะคะ สวัสดีตอนเช้าจ้าสวัสดีตอนเช้าจ้า <laughs> ตอนเช้านะคะ เดี๋ยวเราไปชมนะคะข้างในว่าเป็นยังไงบ้างนะคะกระโหนมากนะคะช่วงเช้า นะคะบรรยากาศตลาดสุรินทร์นะคะยามเช้าๆนะคะ คนแน่นเลยนะคะวันนี้ ก็ไม่เช้าเท่าไหร่นะคะเพื่อทีแต่ช่วง7 โมงนะคะก็7 โมงกว่าๆวันนี้วันพระ นะคะข้าวของนะคะเราดูนะคะ มีดอกไม้สวยๆขายนะคะ ตอนเช้าก็จะมีตลาดปลานะคะ ปลา นะคะ
แต่ยายก็ว่าแกขายหมดก่อนแล้วไง
เนี่ย เป็นปลาน้ำนะคะปลาแม่น้ำนะคะ มีปูด้วย FC ปูดองเหรอคะ
ค่ะปูดอง
ถุงเท่าไหร่คะพี่
อันนี้ถุง20จ้ะ อันนี้50
50เหรอคะ
อันนี้ของหัก ก็
อันนี้ถุง20เหรอคะ
ค่ะ
เอาให้ถุงหนึ่งค่ะพี่ ค่ะแม่ค้าซื้อปูถุงหนึ่งนะคะ พี่เดี๋ยวดูก่อน เอาตัวนี้ดีกว่าตัวใหญ่ <coughs> อันนี้10 บาทซื้อปูนะคะเพื่อน ก็เป็นอาหารป่านะคะ มีหลายอย่างเลยมีปูมีชอนก็มีนะคะเพื่อน นี่นะคะ แล้วก็ปลา สร้อย แล้วก็ขายใบตองด้วยยายมีใบตองมาขายด้วยนะคะ นี่เพื่อนๆคือ นี่นะคะมีมะนาว จานใหญ่ๆเลยนะที่ตลาดนะคะ ขายนะคะ พริกหยวกสวยมากเลย นะคะ พริกกำเท่าไหร่กัน
8 บาทกองละ20จ้ะ3 กรัมนี่จ้ะ
อ๋อ 3 กรัมยี่เหรอแม่
3 ถุงยี่
เล่เลยนะคะเพื่อนตอนเช้าจะถูกนะคะ นี่ ใครอยากกินกระถินเขามีกระถินปอกด้วย
จ้า
ถุงเท่าไหร่คะพี่
10 บาทจ้าอันนี้ 20 จ้า
ถุงละ10 บาท 20 บาทนะคะเพื่อนพี่ ไพ่มีอันนี้จะเป็นพวกของป่านะคะ แล้วก็ พี่เขาทอดขนมโชคทุกเช้าเลยนะคะเช้านี้นะ จะทอดทุกวันเลย น่าทานไม่เป็นไรค่ะไปเลย เช้านะคะตลาดสุรินทร์ก็จะประมาณนี้นะคะ ไม่เช้ามากเนาะ แอดมินตื่นสายค่ะพี่ พริกกองกระต๊อกกระแทะปลาร้าปลาจ่องมีหมดเลยนะคะถูกๆนะคะเพื่อน เราของป่ามาเยอะนะคะช่วงเช้านะคะ ขายอย่างนี้นะคะ ถุงละ10 บาท ผมมีข้าวเหนียว นี่อะไร ข้าวจี่
ยาย
ถุงละ10 บาทนะคะเพื่อน กินข้าวจี่ดีไหม
ข้าวจีค่ะ
จี่ข้าวจี่
ข้าวจี
สวัสดีจ้า <laughs> หนูจี่ใส่น้ำมันมะพร้าวไหมลูก งั้นเอาให้แม่อันหนึ่ง ใส่กะทิอยู่เหรอ เออไม่เป็นไรกินนิดนึงไม่เป็นไร ค่ะเนี่ยแม่กินกะทิไม่ค่อยได้แต่ไม่เป็นไร อันเดียว นะคะกินเยอะไม่ได้ไง อยากกิน อันแดงๆนั่นก็ได้ อันที่มันสุกเนี่ยเออสุกยัง ยังเหรอ เอาตัวแห้งก็ได้ลูก โอเคนะคะ ซื้อข้าวจี่นะคะเพื่อนจี
สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีครับ ชาวโซเชียลทุกคนนะครับ
ไปเลยค่ะ
เดี๋ยว ผมจะเลี้ยวครับ ครับสวัสดีครับพี่น้องสวัสดีนะครับ
มีปลาย่างมีหมูนะคะเพื่อนๆนะคะโอ้โหของถูกมากเลย ขนมนะคะ ถั่วมัดละกำละ10 บาทนะคะ10 20 บาท มัดละ10 บาทถูกๆเลยนะคะสี่มัดใหญ่40นะคะ มีพริกสดนะคะ เดี๋ยวจะซื้ออะไรไป ให้ลูกทานดีนะคะ เนี่ย ได้ปูแล้วนะ โอ้ ปูนะคะ มานะคะ ปลาสดเยอะเลยนะคะช่วงเช้านะคะ เสื้อผ้านะคะ เสื้อผ้ามือสอง มีเสื้อผ้ามีรองเท้ามีกระเป๋านะคะพี่ นี่ค่ะ
ครับ สตรอเบอรี่จ้า
เห็นไหมคะเพื่อนอาหารป่าตอนเช้า ยายก็จะมีปลากายมา เห็นไหมปลากาย หัวปลากายนะเพื่อน แม่สวัสดีจ้ะแม่
จ้าสวัสดีจ้า
โลเท่าไหร่ละคะนี่โลเท่าไหร่เนี่ย
อันนี้โล200นี่ครึ่งโล100นี่ถุงละ10 บาทจ้าหัวมัน
นี่จ้ะ โอ้นะคะปลากายนะคะปลากายนะเพื่อน
สนใจถ้าได้นะคะ
ขอบคุณนะคะ <laughs> อันนี้ก็ร้านปลานะคะเพื่อนคุณยายเราเคยซื้อไปลาบแล้วนะคะ เนี่ยอร่อยด้วยนะเพื่อนซี อยากกินลาบปลานะ เดี๋ยวยายหนูถ่ายรูปก่อนนะเดี๋ยวหนูจะโทรถาม
จ้าไม่จ้ากิโล60จ้า
ของเพื่อนซีนี่คือบรรยากาศตลาดนะคะตลาดช่วง เช้า7 นาฬิกานะคะตลาดเมืองสุรินทร์นะคะ ของป่าอาหารมากมายเลยนะคะเพื่อนซีคนเดินเยอะมากนะคะ นี่ เดินเยอะมากเลยนะคะ มี กระชอนมาเยอะเลยนะคะ อันนี้เขาไตหรือว่าเขาฉับนะเพื่อนมีทอดด้วยมีดิบด้วยนะคะเพื่อน
แล้วก็ มีจ้า
ถุงเท่าไหร่เนาะสวัสดีค่ะยายถุงเท่าไหร่ค่ะยาย นี่นะคะยายกำลังเก็บอยู่
80จ้าโลละ 80
ถุงละ 80 โลละ80นะคะเพื่อนโลละ80นะคะใครอยากได้ กีชอนนะคะ
สุกแล้วก็มีซื้อไหมจ้า
เขาส่องไฟเพราะยายที่เขาได้เยอะแค่
จ้าก็ใส่ไฟจ้ะ
เขาดับไฟเนาะ นะคะเพื่อน ถุงละ80ถูกมากเลยพี่ นี่ ตลาดสุรินทร์นะคะมีกีชอนนะคะมี ไม่ต้องไปหาเด้อ80นี่ ถูกโคตร ถูกแพง ท่านเพื่อนโอ้โหคนเยอะมากเลยนะคะวันนี้นะคะ คือบรรยากาศตลาดเช้าๆนะคะ เราถ่ายแต่ช่วงล่างนะคะไม่ต้องถ่ายช่วงบนหรอกช่วงบนก็ ขายมากมายอาหารป่านะคะอาหารป่าอาหาร
นี้เป็นเทศกาลวันจ่ายนะคะ ก็คนก็คึกคักนะคะ ที่ตลาดสุรินทร์นะคะ
แต่วันนี้เขาบอกว่าเป็นวันไหว้หรือเปล่านะคะเพื่อนวันตรุษจีนหรือเปล่านะคะ ไปเลยค่ะ ค่ะบรรยากาศตลาดเมืองสุรินทร์นะคะ ก็คึกคักมากเลยนะคะ ซื้อของไหว้กันนะคะเพื่อน นี่นะคะ เก็บบรรยากาศให้กับทุกคนทุกท่านได้ชมกันนะคะแล้วก็เดินชมตลาดในวันนี้นะคะก็คักนะคะ คึกคักน่าดูเลยนะคะวันนี้ ก็วันที่8 กุมภาพันธ์ 2567 นะคะบรรยากาศในตลาดสุรินทร์คึกคักมากนะคะคนก็ยังแน่นอยู่นะคะจะ2 โมงก็ยังคนยังแน่นอยู่นะคะวันนี้ก็เก็บบรรยากาศให้กับทุกคนทุกท่านได้ชมกันหาเลือกซื้อสินค้าอาหารป่าทุกอย่างมากมายเลยนะคะ วันนี้ช่องตัวรัศมีไลฟ์สไตล์เราก็หวังยิ่งว่าเพื่อนๆทุกคนทุกท่านก็คงจะได้ความบันเทิง ได้ความสำราญจากเราบ้างไม่มากก็น้อยนะคะ หากผิดพลาดประการใดต้องกราบประทานอภัยเพื่อนๆ FC ไว้ณที่นี้ด้วยขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ให้การสนับสนุนช่องของเรานะคะสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปเราอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ได้มีกำลังใจนำเสนอคลิปใหม่ๆต่อไปนะคะสุขสมหวังจะมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลงไลฟ์เพียงแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ